ภาพรวมพลังงานหลักประจำวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โหราศาสตร์ไทยจัดให้วันนี้เป็นวันที่มีพลังงานที่ค่อนข้างท้าทาย แต่ก็เต็มไปด้วยโอกาสในการจบและเริ่มต้นใหม่ในเวลาเดียวกัน เรียกว่าเป็นวันที่มีทั้งอุปสรรคให้ต้องระวัง และมีช่องทางให้ได้พลิกสถานการณ์ หนึ่ง พลังงานจากวันหลัก วันอาทิตย์ พลังงานผู้นำและผู้ใหญ่ วันอาทิตย์มีพลังของดวงอาทิตย์ ซึ่งหมายถึงอำนาจ ความเป็นผู้นำ ผู้ใหญ่ หรือผู้มีอิทธิพล ดังนั้นการติดต่อประสานงานกับผู้ใหญ่หรือเจ้านายจะมีความโดดเด่น แต่ก็ต้องระวังการใช้อำนาจหรืออีโก้ที่มากเกินไป ความรวดเร็วและร้อนแรง พลังงานค่อนข้างร้อนแรง มีความเร็วในการตัดสินใจและการกระทำ แต่อาจนำมาซึ่งความใจร้อนและปัญหาที่เกิดจากความประมาทได้ สอง พลังงานด้านฤกษ์ตามหลักมหาสมัย วันโลกาวินาศตรงกับพลังงานที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โลกาวินาศไม่ได้แปลว่าโลกจะแตกนะ แต่หมายถึงเป็นวันที่พลังงานไม่เกื้อหนุนให้ทำพิธีมงคลใหญ่ๆ หรือการเริ่มต้นอะไรที่ต้องการความมั่นคงถาวรในระยะยาว เช่น งานแต่ง ขึ้นบ้านใหม่ เปิดกิจการใหญ่ที่ต้องอยู่ยั่งยืน ข้อควรระวัง การเซ็นสัญญาสำคัญ การเปิดตัวสินค้าหรือธุรกิจที่ใหญ่มาก การเดินทางไกลแบบฉุกเฉิน หรือการทำอะไรที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดพลาดง่ายๆ ควรเลื่อนไปก่อนได้จะดีมาก สิ่งที่ทำได้ดี แม้จะเป็นโลกาวินาศ แต่ก็ยังมีคนบอกว่าเหมาะกับการซื้อของสำคัญ ซื้อลอตเตอรี่ เป็นความเชื่อด้านโชคลาภที่เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ หรือการทำกิจกรรมที่ไม่เน้นความมั่นคงถาวร แต่เน้นการจัดการปัญหา การซ่อมแซม การเคลียร์ของเก่า หรือกิจกรรมที่ต้องอาศัยการเปลี่ยนแปลง สาม พลังงานดวงดาวจร อิทธิพลทั่วไป วันนี้เป็นวันที่ให้ระวังเรื่องการสื่อสารที่อาจผิดพลาด ความเข้าใจไม่ตรงกัน หรือมีอารมณ์ที่ขึ้นลงง่ายๆ เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องงานและเรื่องเงิน ควรใช้สติให้มากก่อนพูดหรือตัดสินใจเรื่องสำคัญ เจาะลึกสิ่งที่ควรคิดและทำในวันนี้ แม้จะเป็นวันโลกาวินาศ แต่เราสามารถใช้พลังงานการเปลี่ยนแปลงของวันนี้ให้เป็นประโยชน์ได้นะ สิ่งที่ควรทำใช้พลังงานเปลี่ยนเคลียร์ สิ่งที่ควรเลี่ยง พลังงานไม่มั่นคง เคลียร์ของเก่าจัดการปัญหา เป็นฤกษ์ที่ดีในการจบปัญหาที่ค้างคา การยกเลิกสัญญา การขายสิ่งของที่ไม่ต้องการ การทิ้งขยะ การทำความสะอาดครั้งใหญ่ การแก้ไขซ่อมแซมสิ่งที่พังมานาน จะทำได้สำเร็จและเด็ดขาด การเริ่มต้นใหม่แบบระยะยาว งานแต่งงาน พิธีขึ้นบ้านใหม่ การลงเสาเอก การเปิดตัวธุรกิจที่ต้องการความมั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ งานที่ต้องใช้ความเร็วและเด็ดขาด การประชุมฉุกเฉิน การตัดสินใจที่ต้องทำทันที การลุยงานที่ต้องใช้ความกล้าหาญและความมั่นใจสูง สู้กับงานที่หนัก การเจรจาธุรกิจสำคัญที่ต้องการความราบรื่น การเซ็นสัญญามูลค่าสูง การไกล่เกลี่ยที่ต้องการผลลัพธ์ที่เป็นมิตรและยั่งยืน อาจมีเรื่องพลิกโผ การศึกษาหาความรู้ การค้นคว้าข้อมูลเชิงลึก การวางแผนลับ การเริ่มเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่เป็นเรื่องส่วนตัว เสี่ยงโชคเล็กน้อย หรือกิจกรรมสนุกสนุก หากใครเชื่อเรื่องการเสี่ยงโชค ลอตเตอรี่ วันนี้ถือเป็นหนึ่งในวันที่ได้รับความนิยมสำหรับการเสี่ยงโชค เพราะเป็นพลังงานแห่งการพลิกผัน การผ่าตัดเรื่องสุขภาพ หากไม่จำเป็นเร่งด่วน ควรเลี่ยงการผ่าตัดใหญ่ หรือการเริ่มรักษาที่ต้องใช้เวลานาน และต้องการความสำเร็จสูง สรุปฤกษ์ดีเพื่อการลงมือทำแยกตามช่วงเวลา เนื่องจากวันนี้เป็นวันโลกาวินาศ การทำพิธีมงคลใหญ่ ๆ แทบไม่มีฤกษ์ดี แต่ถ้าต้องทำกิจกรรมที่กล่าวมาข้างต้น เราสามารถเลือกช่วงเวลาที่พลังงานเกื้อกูลที่สุดได้ มักจะเป็นฤกษ์ราชา มหัทโนที่มาแทรก ช่วงเช้าประมาณ หกนาฬิกาถึง เก้านาฬิกา พลังงานของการเริ่มต้นแบบระมัดระวัง เหมาะกับการตื่นเช้ามาวางแผนงานที่ต้องแก้ไข การเคลียร์เอกสารที่ค้างอยู่ การปรึกษาหารือแบบเงียบๆ ช่วงสายถึงเที่ยง ประมาณ เก้านาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกา ช่วงที่พลังงานดีที่สุดของวัน หากต้องทำกิจกรรมที่สำคัญจริงๆ แต่ไม่ใช่พิธีมงคลใหญ่ เช่น การนัดเจรจาเรื่องสำคัญ การนำเสนอผลงาน การเริ่มต้นโปรเจกต์ขนาดกลางที่ต้องใช้ความมั่นใจ ถือว่ามีพลังงานช่วยสนับสนุนจากผู้ใหญ่ได้ ช่วงบ่ายประมาณ สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา พลังงานของการทำงานหนัก จัดการปัญหา เหมาะกับการลุยงานที่ค้างคา การแก้ไขปัญหาทางเทคนิค การเดินทางระยะสั้น หรือการซื้อขายที่ไม่ใช่เรื่องใหญ่มาก ช่วงเย็นค่ำ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป พลังงานของการพักผ่อน ทบทวน ควรใช้เวลาในการอยู่กับตัวเอง ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้น และวางแผนสำหรับวันถัดไป งดการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ เพราะมีโอกาสผิดพลาดสูง สีนำโชคประจำวันที่ สิบเก้าทับหกแปด สีที่เสริมความมงคลดึงดูดพลังบวก สีเขียวทุกโทน สีม่วงหรือดำ สีแห่งโชคลาภและการเงินแบบลับๆ สีที่ควรเลี่ยง สีที่ให้โทษ สีฟ้าหรือสีน้ำเงิน เป็นสีที่ดึงดูดความวุ่นวายหรือความเหนื่อยล้าในวันนี้ คำแนะนำ วันนี้เป็นวันที่โหราจารย์เตือนเรื่องความประมาทและการเริ่มต้นแบบยิ่งใหญ่ ดังนั้น ถ้าชีวิตมีเรื่องที่ต้องเคลียร์ให้จบ เรื่องที่ต้องสู้ให้สุด หรือเรื่องที่ต้องเริ่มต้นใหม่แบบเล็กๆในระดับส่วนตัว วันนี้คือวันที่ทำได้ดี แต่ถ้าเป็นเรื่องของการลงทุนครั้งใหญ่ หรืองานมงคลสุดปัง เก็บไว้ก่อนจะชัวร์กว่าเยอะ ใช้ชีวิตให้มีสติ ไม่ประมาทในทุกเรื่อง แล้วพลังงานร้ายๆ ก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอกครับ ลุย